วันนี้นั่งหัวเรือได้ ถ่ายไหมครับ
นั่งเรือตกปลา พาเด็กๆไป นั่งเรือชมวิวกินลมเล่นๆนะครับ แล้วก็ไปแวะที่เกาะโหลน คลิปนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็เป็นทะเลบริเวณหาดราไวย์นะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ คลิปนี้ก็บรรยากาศสบายๆนะครับ ก็ดูอิริยาบถของเด็กนะครับ ก็มีความสุขและอยู่กับทะเลได้อย่างกลมกลืนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ฟังเสียงลมเสียงคลื่นนะครับ แล้วก็เห็นน้ำที่แตกกระจายนะครับ ข้างๆเรือแล้วก็ท้ายเรือนะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบทะเลก็จะเป็นสีเขียวมรกตนะครับ เด็กๆก็สบายๆกันนะครับ เด็กใต้ก็น่ารักนะครับ ตาโตแล้วก็ขนตายาวและงอนมากนะครับ มากับลูกชายนะ น้องภูกันนะ ก็หนีอากาศที่ร้อนนะ อบอ้าวแล้วก็หมอกควันที่ลงจัดที่จังหวัดเชียงใหม่นะ วันนี้ก็บินตรงจากเชียงใหม่ แปดโมงเช้านะ มาถึงที่นี่ก็ใกล้ๆเที่ยงนะ เข้าโรงแรมที่พักแล้วก็ ทานอาหารนอนหลับ ตื่นขึ้นมาเพื่อนก็ชวนมานั่งเรือเล็กๆนะ ก็เป็นเรือตกปลานะ ซึ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี ก็มาลองเครื่องเรือกันหน่อยนะครับ นั่งเรือชมบรรยากาศรอบๆบริเวณอ่าวแห่งนี้นะ ก็มากับเด็กๆหลายคนนะ ที่จริงมีเสื้อชูชีพอยู่ข้างหลังท้ายเรือนะ แต่ว่าไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพกันนะ ก็ขับเรือแบบ นิ่งๆสบายๆนะ ทะเลก็ไม่มีคลื่นเลยนะ ก็คลิปนี้แบบคนเหนือมาเที่ยวทะเลนะ ก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสกับทะเลทุกซอกทุกมุมนะ ก็เห็นน้ำที่แตกกระจายอยู่ ด้านข้างเรือก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็เอาบรรยากาศแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะ มาถึงภูเก็ตครั้งนี้ก็จะนอนที่นี่สองคืนนะ แล้วก็ไปที่เกาะพะยาม จังหวัดระนองนะ แล้วก็ไปที่เกาะสุรินทร์หนึ่งคืนนะ แล้วก็กลับมานอนที่เกาะพะยามอีกหนึ่งคืนนะ แล้วก็ย้อนมาที่จังหวัดภูเก็ตอีกหนึ่งคืนนะ คืนนี้ก็นอนที่นี่นะ วันนี้ช่วงบ่ายก็มานั่งเรือชมทะเลบริเวณนี้แล้วก็กลับที่พักนะ พรุ่งนี้ก็จะไปทริปที่เกาะยารานะ ก็ไป เที่ยวอีกหนึ่งวันนะ แล้วก็นอนที่นี่อีกหนึ่งคืนนะ
นั่งลูก
ไม่อยากนั่งอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวล้ม
ดูสายน้ำที่แตกกระจายด้านข้างสวยจริงๆนะครับ น้ำทะเลที่นี่ก็สีฟ้าครามหรือว่าสีเขียวมรกตนะ ก็มองไปที่ท้ายเรือจะเห็น สายน้ำแตกกระจายนะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นที่ปักเบ็ดนะ ก็น่าจะเป็นที่ตกเบ็ดนะ น่าจะเอาเรือไปจอดไว้เป็นที่ๆแล้วก็ตกเบ็ดกันนะ คลิปนี้ใช้เวลา ยี่สิบ กว่านาทีนะ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็น มุมมองที่สวยงามนะ แล้วก็ อยู่ ทางบ้านเราภาคเหนือไม่ได้เห็นมุมมองแบบนี้นะ ก็คือน้ำทะเลที่ แตกกระจายเป็นฟองขาวนะ ยาวไปจนสุดลูกหูลูกตานะ ก็เรือลำนี้เขาทำให้เช่านะ ราคาประมาณ ห้าถึงเจ็ดพัน บาทนะ ต่อเที่ยวนะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามนะ ท้องทะเล ที่ มีคลื่น แบบนี้นะ ดูการแตกกระจายของน้ำนะ สวยงามจริงๆนะ ดูเด็กๆชาวใต้ซึ่งเขาชินกับภาพของทะเลนะ ดูเขานั่งอย่างสบายๆนะ ช่วงปิดเทอมหรือว่าซัมเมอร์นี้ก็พาลูกมาเที่ยวนะ ก็ตามที่สัญญาไว้นะ ก็มาเที่ยวประมาณ เจ็ดถึงเก้า วันนะก็เกาะโหลนก็อยู่ข้างหน้าโน่นแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเอาเรือเข้าเทียบที่ท่านะ ก็ลูกชายก็ตื่นเต้น <laughs> ก็ยังไม่ถึงท่าเทียบก็เตรียมตัวจะลงแล้วนะ ก็อันตรายอยู่นะครับ
ระวังตก นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
ไม่ผมไม่ไปไปเลยไม่มีปัญหาเออได้ป้า
เรารู้จักเคยรู้จักปลาอะไรบ้าง
เร็วเร็วหลีกหน่อยหลีกหน่อยหลีกหน่อยเร็วเร็วเร็วหลีกหน่อยหลีกหน่อยเร็ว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 ขึ้นไปเร็วขึ้นไปขึ้นไปโอ้ยมาตรงนี้
เสียบได้นู้นนี่เสียบหลังนี่เสียบหลังเสียบนี่แล้วเอาโอเค
บังตรงนี้ก็ช่วย
โอเค มาเยี่ยมเยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยม
ตัวเล็กเอากระเป๋าไหม
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำเอารองเท้า
ไม่เล่นไม่เล่นน้ำมันนี้ไม่เล่น
ถ้าเทียบเรือยังเป็นไม้อยู่นะ ปกติเดี๋ยวนี้เขาเป็นพลาสติกกันหมดแล้วนะอันนี้เกาะอะไรเนาะ
เกาะโหลน
ฮะ
เกาะโหลนเกาะโหลนสระโอหอหีบลอลิง
เกาะโหลน เกาะโหลนสระโอหอหีบลอลิงนอนหนู เกาะโหลนนะครับ
เฮ้ยปากการัง ไม่รู้ว่าเราจะมองคนมันทรายก่อนชัดเลยนะ เห็นน้ำชัดเลย อุ้ย อะไรอ่ะอ๋อ อ๋อพัดลม
เกาะโหลนอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ สังเกตดูหาดทรายที่นี่ไม่ค่อยมีขยะเลยนะ คือมองไม่เห็นขยะเลยนะ สังเกตดูจะมีแขกพักไม่มากนะครับที่นี่นะ ก็เป็นที่พักเป็นรีสอร์ทเล็กๆนะ ส่วนที่อยู่ไกลๆโน่นเห็นเขาบอกว่ามีชาวประมงพื้นบ้านอาศัยอยู่ด้วยนะ ก็เกาะโหลนเป็นเกาะที่ไม่มีชื่อเสียงเท่าไหร่นะ ก็มาพักบนเกาะนี้ได้นะ มีรีสอร์ทพักอยู่เหมือนกันนะ เล่นกันแถวนี้ก็ตัดภาพมาที่บนเรือเลยนะ ก็หาอะไรกินกันนะฮะ ก็กินผลไม้กินน้ำหวานกินขนมกันนิดหน่อยนะ
เอาหยิบได้ลูกหยิบได้เลยเอาน้ำสไปซ์ใครกินน้ำเปล่าเอาเอาแตงโมเอาแกะกัน เอาน้ำไม้ปักด้วยครับ ตั้งยากเลย
ผมขอแว่นตานี้ได้ไหมเอาไปหา
ไม่ได้เลยไม่ได้น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เอาน้ำอะไรเอานี่อะไร ฮะ ก็เลยเหรอ
อ่ะ
มีหลอดไหม
ดื่มเลย
อันนี้ไม่กินน้ำ ไม่กินน้ำ
พอละ
พี่ดำโป๊กไปดิ
นี่นี่พอดีเลยตรงนี้ใส่
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจ้ะ
กินมาเลย
เดี๋ยว
ไม่ได้
นี่สาที่แดงนะ มีใกล้นะ
นี่
เออสาที่
เมาคนนี้คนเดียว
ที่นี่เลยเดี๋ยวช่วยเลยแล้วข้าวกันเลย ข้าวประมาณนั้นนะ
เชื่อเลยเลยแก
เอาเดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกลับนะฮะ
ตามด้วย
ได้อยู่
ไปไปอาบไปลงน้ำก่อนก็ได้ที่โรงแรม
อย่าให้มันเลยเวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้วกัน
โอ้ย เอาเยอะ นะ
รู้อยากเล่นทะเล
เดี๋ยวก็เล่นม้วนวันพรุ่งนี้ก็เล่นน้ำอีกก่อนทั้งวันแหละ
ลูกชายก็ไม่พอใจเท่าไหร่นะเพราะว่าได้เล่นน้ำทะเลน้อยนะแต่พรุ่งนี้ก็ได้เล่นทั้งวันนะ ส่วนตัวเล็กก็ จะแย่งแท็บเล็ตของพ่อนะฮะก็ติดมือถือนะฮะ ก็เป็นเด็กที่ติดมือถือนะ
แป๊บเดียว
รถมาข้างหลังนะ มา
คลิปนี้บรรยากาศก็สบายสบายก่อนนะครับพรุ่งนี้ ก็จะเอานำเรื่องราวที่ผมไปที่เกาะยารานะหรือว่าเกาะชายานะ มาฝากท่านผู้ชมนะก็มีเรื่องราวมากมายในวันพรุ่งนี้นะ ก็ทะเลภูเก็ตยามเย็นในวันแรกที่ บินจากเชียงใหม่มาถึงภูเก็ตก็ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะ ก็เรื่องราวในชีวิต ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะก็จะนำมาเสนอท่านผู้ชม ให้ครบทุกแง่ทุกมุมนะให้ครบทุกมิติในการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะ
เมื่อไหร่จะถึง
ก็คลื่น บางครั้งเรือมันก็โยกเหมือนกันนะฮะก็สังเกตดูตอนถ่ายรูปนะ <laughs> โยกตามคลื่นนั่นแหละ ขากลับนี่แทบจะไม่ได้วิ่งเลยนะผมก็ไม่ทราบว่า ใช้ความเร็วเท่าไหร่นะสังเกตดูน้ำไม่แตกกระจายเลยนะเหมือนลอยมาเอื่อยๆอย่างนั้นนะ ทะเลก็เป็นคลื่นประมาณนี้นะ ก็เชียงใหม่ภูเก็ตเดี๋ยวนี้ก็ ร่นระยะเวลาเร็วขึ้นนะเมื่อก่อน ขับรถจากเชียงใหม่มากรุงเทพก็ใช้เวลาเกือบแปดชั่วโมงนะก็วันทั้งวัน ก็เดินทางตลอดนะสมัยนี้ก็ใช้เวลา บินมาจากเชียงใหม่ถึงภูเก็ตก็ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงนะ ก็นำบรรยากาศแห่งท้องทะเลไทยมาฝากท่านผู้ชมในช่วงที่ เป็นฤดูร้อนของบ้านเรานะ บรรยากาศของท้องทะเลที่จังหวัดภูเก็ต ก็ สวยงามประมาณนี้นะนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะ เรือก็มาถึงท่าเรือโดยสวัสดิภาพนะคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ